สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงบ้างคะ เริ่มคุ้นเคยกับการเรียนออนไลน์กันแล้วใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่จะเรียนเนื้อหาต่อไปกับคุณครูเจี๊ยบ นักเรียนยังจำได้ไหมคะว่า การจำแนกสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ นักเรียนสามารถจำแนกออกได้กี่กลุ่มคะ ใช่แล้วค่ะ เราจำแนกสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ เราจะจำแนกได้2กลุ่มนะคะ คือ 1. กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลัง 2. กลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังค่ะ กลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังคือ สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเป็นข้อๆเรียงต่อกันทอดยาวไปตามลำตัว เป็นโครงร่างแข็งภายในร่างกายของสัตว์ มีหน้าที่ช่วยค้ำจุนร่างกายและช่วยในการเคลื่อนที่ 2. กลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังคือ สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังเป็นข้อๆเรียงต่อกันทอดยาวไปตามลำตัว ไม่มีโครงร่างแข็งภายในร่างกายของสัตว์ เรามาทบทวนกันดูนะคะว่านักเรียนจะจำแนกสัตว์โดยใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ได้ถูกต้องกันไหมคะ เรามาทบทวนโดยการเล่นเกมเลยค่ะ
ปลานิลครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
คำตอบคือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ต่อไปเลยนะครับ ฟองน้ำทะเลครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
คำตอบคือเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ตัวต่อไปนะครับแมงกะพรุน
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
คำตอบนะครับ เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ต่อไปโลมาครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
คำตอบคือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ ตัวต่อมานะครับนกครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
คำตอบคือเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ ต่อมาครับลิงครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
ลิงเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังนะครับ ต่อเลยนะครับ ดอกไม้ทะเลครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
ดอกไม้ทะเลเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ต่อไปครับน่ารักเชียวตุ๊กแกนะครับจับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
ตุ๊กแกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ ต่อมานะครับกิ้งก่าครับ จับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
กิ้งก่าเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ ต่อเลยนะครับ พยาธิปากขอครับจับเวลาครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
พยาธิปากขอเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ ต่อมาครับ ดอกไม้ทะเลครับ
5 4 3 2 1 0หมดเวลา
เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังครับ
เป็นไงบ้างคะนักเรียนตอบถูกทุกข้อใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ และในกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน สามารถแบ่งได้ 5 กลุ่มดังนี้ค่ะ 1. กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 2. กลุ่มปลา 3. กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 4. กลุ่มนก 5. กลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมค่ะ ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานไปในคาบที่แล้ว ว่ามีลักษณะเฉพาะดังนี้ค่ะ ลักษณะเฉพาะของสัตว์เลื้อยคลานคือ เป็นสัตว์เลือดเย็นหายใจด้วยปอด มีผิวหนังแห้งไม่มีขน มีเกล็ดปกคลุมทั้งลำตัว อาศัยได้ทั้งบนบกและในน้ำ และจะขึ้นมาวางไข่บนบก โดยที่ไข่จะมีเปลือกหุ้ม บางชนิดสามารถออกลูกเป็นตัว ตัวอย่างของสัตว์เลื้อยคลาน เช่น งูหลาม หรืองูชนิดต่างๆ เต่า จระเข้ อีกัวน่า กิ้งก่า เป็นต้นค่ะ แต่ในวันนี้เราจะไปเรียนกลุ่มใหม่นะคะนักเรียน เราจะมาดูซิว่าเราจะเรียนลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังในกลุ่มใดนั้น เราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียนจากวิดีโอนักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า วันนี้เราจะเรียนลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มใด ถูกต้องแล้วค่ะ กลุ่มปลานั่นเอง เรามาดูจุดประสงค์ของกิจกรรมกันก่อนนะคะ นักเรียนทำกิจกรรมนี้เพื่อ 1. สังเกตและอธิบายลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา 2. สำรวจหรือสืบค้นข้อมูลเพื่อยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา แต่ นักเรียนพอจะบอกคุณครูได้ไหมคะว่า สัตว์มีกระดูกสันหลังที่จัดอยู่ในกลุ่มปลานี้มีลักษณะอย่างไรบ้าง อยากรู้กันไหมคะ ถ้าอยากรู้เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ สัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลาจะมีลักษณะเฉพาะที่สำคัญดังนี้ค่ะ ปลาเป็นสัตว์เลือดเย็นสามารถปรับอุณหภูมิของร่างกายตามอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม มีรูปร่างเพรียว มีครีบอก ครีบเอว ครีบก้น ครีบหลัง และครีบหาง ยื่นยาวออกมาจากลำตัวไว้ใช้ในการเคลื่อนที่ ปลาหายใจด้วยเหงือก ภายในช่องท้องมีถุงลมช่วยในการพยุงตัว ส่วนมากออกลูกเป็นไข่ มีบางชนิดออกลูกเป็นตัว เช่น ปลาฉลาม ปลาหางนกยูง ปลาเข็ม ปลาสอด ผิวหนังบางชนิดมีเกล็ดปกคลุม บางชนิดไม่มีเกล็ดปกคลุม ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำ อาศัยอยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม รูปร่างของปลาในแต่ละชนิดก็มีความแตกต่างกัน บางชนิดลำตัวยาว เช่น ปลาไหล บางชนิดมีลำตัวเป็นทรงกระบอก เช่น ปลาช่อน บางชนิดมีลำตัวแบน เช่น ปลากระเบน ปลาปักเป้ามีรูปร่างค่อนข้างกลม และมีหนามข้างลำตัว และม้าน้ำมีรูปร่างแปลกกว่าปลาชนิดอื่นๆ มีหางม้วนงอสำหรับยึดจับกิ่งไม้หรือปะการัง จากการศึกษาลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา นักเรียนจะพบว่า กลุ่มปลามีครีบอก ครีบเอว ครีบก้น ครีบหลัง และครีบหาง ดำรงชีวิตอยู่ในน้ำตลอดชีวิต หายใจได้ด้วยเหงือก เป็นสัตว์เลือดเย็น ผิวหนังมีเกล็ด แต่บางชนิดไม่มีเกล็ดปกคลุม ซึ่งตัวอย่างของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา ตัวอย่างเช่น ปลาฉลาม ปลาตะเพียน ปลาช่อน ปลาไหล ปลากระเบน ม้าน้ำ เป็นต้นค่ะ นักเรียนเข้าใจลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลาแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนลองมาช่วยกันสรุปสิคะว่าสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา มีลักษณะเฉพาะอย่างไร ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา 1. ลักษณะผิวหนัง สัตว์กลุ่มปลาจะมีผิวหนังเปียก มีเกล็ดปกคลุมทั่วลำตัว แต่บางชนิดไม่มีเกล็ด แต่ปกคลุมด้วยเมือกลื่นๆ 2. การเคลื่อนที่ สัตว์กลุ่มปลาไม่มีขา เคลื่อนที่หรือเคลื่อนไหวไปมาด้วยครีบและกล้ามเนื้อลำตัว ครีบหางช่วยบังคับทิศทางให้ปลาพุ่งไปข้างหน้าเวลาว่ายน้ำ บังคับการเลี้ยวและการทรงตัว และครีบก้นก็ช่วยในการทรงตัวของปลาด้วย 3. การหายใจ สัตว์กลุ่มปลาหายใจด้วยเหงือก ซึ่งเหงือกทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สในน้ำ ภายในร่างกายมีถุงลมอยู่ในตัว ช่วยลดและเพิ่มปริมาณอากาศ และในการลอยตัวของปลา 4. แหล่งที่อยู่อาศัย สัตว์กลุ่มปลาอาศัยอยู่ในน้ำตลอดชีวิต โดยอาศัยได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม 5. การออกลูกและการวางไข่ สัตว์กลุ่มปลาส่วนใหญ่จะออกลูกเป็นไข่ มีวุ้นหุ้ม เช่น ปลาช่อน ปลาตะเพียน ปลาทอง แต่บางชนิดออกลูกเป็นตัว เช่น ปลาฉลาม ปลาหางนกยูง ปลาเข็ม ปลาสอด และจะวางไข่หรือออกลูกในน้ำ 6. อุณหภูมิของร่างกาย สัตว์กลุ่มปลามีอุณหภูมิในร่างกายเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพแวดล้อมที่อาศัยอยู่ กล่าวคือ เมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิสูง อุณหภูมิของร่างกายก็จะสูงไปด้วย ในทางกลับกัน เมื่ออยู่ในที่ที่มีอุณหภูมิต่ำ อุณหภูมิของร่างกายก็จะต่ำไปด้วย จึงจัดได้ว่าปลาเป็นสัตว์เลือดเย็น 7. การเลี้ยงลูก สัตว์กลุ่มปลาไม่มีต่อมน้ำนมสำหรับเลี้ยงดูลูกอ่อน เป็นไงบ้างคะ นักเรียนเข้าใจลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลากันแล้วใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจ คุณครูมีใบสรุปความรู้ให้นักเรียนได้ดาวน์โหลด และลิงก์ให้นักเรียนได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำใบกิจกรรมเรื่องลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา โดยดาวน์โหลดใบกิจกรรมได้เลยนะคะ แต่ถ้านักเรียนคนไหนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในกระดาษ A4 ได้เลยค่ะ โดยให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลและยกตัวอย่างสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา อาจติดภาพสัตว์ประกอบได้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนอธิบายลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา แล้วบันทึกลงในใบกิจกรรมได้เลยค่ะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะ โดยส่งมายังแพลตฟอร์มตามวันและเวลาที่กำหนดด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนสามารถส่งใบกิจกรรม ลักษณะเฉพาะของสัตว์มีกระดูกสันหลังกลุ่มปลา ภายในวันที่ 3 กรกฎาคม 2564 นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย